ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ชุดต่อไปนะครับ ขอเชิญชมการแสดง
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา บันดาลความร่มเย็นเป็นสุข แก่ประสบนิกรชาวไทย ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพจน์ สายแก้ว จะซื่อตรงจงรักภักดี
จะซื่อตรงจงรักภักดี
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จะเป็นคนดีมีคุณธรรม จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง เคารพกฎหมาย
และผดุงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ราชชูวไลยอลงกรณ์ พระราชปิตุชาประทานนามพระองค์อ่อน
แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ ฝ่าลมฝนพอ สร้างสิ่งที่พ่อสร้างไว้